ของขายของหยังก็เต็มเบิดนำเดินนี่
เต็มหมดเลยแถวนี้มารอบ
โอ้ยบ่เคยมาจักปีก็ได้ยินแต่เขาว่าแข่งเรือนาแวงนาแวง
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์ขี่รอบไปโลดก็ได้ ไปก็วัดอีกวัดหนึงอยู่ใน
อ๋อ อ้าว มีอีกวัดหนึ่ง มีจักวัดครับอยู่ในบ้าน
ถามวัดทางหน้าโรงเรียนวัดหนึ่ง
แม่นได ผมเข้ามาก็เห็นวัดหนึ่งอยู่
โอ้นกนางแอ่นน่ะบ่ครับโอ้บ้านเพิ่นอยู่นี่บ่ครับ
เออ เนี่ย เพิ่นมาเฮ็ด
เพิ่นมาเฮ็ด
เพิ่นมาซื้อ
โอ้ เจ้าเดียวกันกับเขมราฐ
โอ้อันนี้เรามาสร้างไว้คือกัน
เออสร้างคือกัน
ผมว่ามันสร้างให้คนอยู่มาสร้างให้นกอยู่คือกัน
นายนกหาอยู่
โอ้ย
ได้ไปบ่ไกลประมาณห้าร้อยเมตรก็เห็นแหละของเรา
โอ้โฮ แหม อ้อ
คือว่าคนมีเงินเนาะสร้างให้นกอยู่
เออ ก็สิได้แหล้วเพิ่นจั่งเฮ็ด
โอ้ยมันมันมาสร้างหลายปีแล้ว
ครับ
แม่นบ่ครับ
จนจนเราได้เก็บแต่ละหั่งมันก็ได้
เขียวๆอยู่กลางโขงนั่นคนน้อยๆเนาะ ตึกแหเด้หั้น
ใส่
พู้น
ตาดี
นั่นเด้หั้นได้เห็นบ่เขียวๆหั้น
เออคืออยู่
ตึกแห นาแวง ตำบลนาแวง อำเภอเขมราฐ มาพี่น้องจะพาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศทำนาปังบ้านนาแวง ตำบลนาแวง อำเภอเขมราฐ ท่อเพิ่นสูบน้ำมาตามนั่นนี่
แล้วเขาเจ้าก็มาล่อหัวอยู่นี่พอดี
หือ จะเป็นท่อซอยออกมาเนาะ เพิ่นเอาท่อ ท่อ พี วี ซี เบอร์ใหญ่ต่อจาก เป็นเมรุใหญ่ เป็นเมรุท่ออันนั้นคลองมัน เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่ง เข้าไปเบิ่งเถียงนาน้อยคอยนาง เบิ่งบรรยากาศทางใน ไปเบิ่งอันคลองน้ำ คลองเพิ่นส่งน้ำ เพิ่นสูบมาจากแม่น้ำโขง โอ้ย ลมพัดวีวีบรรยากาศดีครับ เพิ่นเฮ็ดมาหลายปีแล้วเพิ่น ตั้งแต่มันได้หลายปีมันเป็นสิบปีแล้วบ่ บรรยากาศเถียงน้อยคอยนาง โอ้ นี่เด้ท่อ ท่อ ท่อ เพิ่นซอยต่อลงไปพู้น นี่ เพิ่นจะสูบน้ำมาเนี่ยล่ะ น้ำคลองนี่ล่ะ คลองส่งน้ำ อืม ป๊าด พู้นน่ะ กำลังงอกเลยข้าว ข้าวเพิ่นหว่าน บรรยากาศสวยงามครับ พู้นทางพู้นไกลไกลพู้นก็เริ่มเขียวแล้วก็มีเพิ่นหว่านก่อนติล่ะ คลองส่งน้ำเพิ่นจะมาตามนี่ล่ะครับ พู้นมาตามพู้น มาแต่ไกลไกลลงไปพู้นจะเป็นแม่น้ำโขง สู่เพิ่นก็ส่งน้ำมา เพิ่นเฮ็ดนาเบิดหมู่บ้าน ตำบลนาแวงเพิ่นก็เฮ็ดมาหลายปีแล้ว บรรยากาศสวยงามครับ
มันเป็นเสียงน้ำเสียงเนี่ย
เสียงรถ
ไปได้อยู่มันก็สิอ้อมไปพุ่นเนาะ
เออ ปะ
พุ่นเบิ่งแหน่ไกลๆพุ่นไหมเขาจังลัดออกพุ่นเนาะ
เออ แม่น
ไงพี่น้องพูนอยู่ไกลๆพุ่นเขาอ้อมเขาอ้อมไปเส้นนี้เนาะ
อืม
อ้อมไปเส้นนี้แล้วก็อ้อมไปพุ่นไปออกน้ำเพิ่นพุ่นล่ะเอาเบิ่งพุ่นเขามองนี้เขียวเหรอครับ
เนาะเพิ่นหว่านก่อน
โอ้สูบน้ำเต็มน้องสาเลยน้องสาก็มีต้นมะพร้าวนำอันเขาสิไปโขงไปใส่บัดนี้
ฮะ
เขาสิลงไปโขงเขาลงไปใส่โขงลงไปนี่เหรอครับคันออกไปพี่เด้ออกไปพี่ไปถนนใหญ่เนาะโอ
อืมครับ
้ครับครับครับไปโขง
ไปเดี๋ยวลงนี้
ไปโขงเดี๋ยวลงนี้ได้แล้ววะครับขอบคุณครับ
โอ้ เออ
อ่า
อือ นี่ โอ้ขึ้นมาหน่อยๆนี่
อือ
แสดงว่าเขาอยู่ริมโขงเหรอเนี่ยนี่
แม่น แม่นโขงบ่
เลี้ยวเลี้ยวไว้เลี้ยวไปใส่
เลี้ยวไปไสเลี้ยวไปทางพี้ก็ได้
ใส่ซ้ายบ่
ทางพี้ไปพี้ก็ได้
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายไปทางพี้ไปทางพู้นก็ได้
แล้วก็ลงนี่ตัวลงโขงยายแล้วว่าเออแม่นๆ
ก็ลงนี่แหล้วเออๆๆลงได้วะ
เออยายเราก็บอกถูก <chuckles>
เออบ่เคยมาจักเทื่อคือกัน ก็สิแม่นริมโขงคือกันล่ะวะ
แม่นบ่ ยายเราก็บอกถูกอยู่แล้วว่าไปนี่แล้วก็เลี้ยวลงนี่ว่า
เออ บ้านนาแวงบรรยากาศอัน ริมโขงเดี๋ยวสิพาเบิ่ง นี่คือบ่ทันเห็นโขง
อ๋อเป็นศาลาริมโขง
แม่นโขงบ่นี่
นี่นะครับเด้อแต่ว่าทางไอ้ยา
แม่นอิหยัง โอ้ยวัดบ่นี่
โอ้ วัดริมโขง
โอ้ วัดวัดวัด
บ้านนาแวง
นี่บ่โขงโอ้ยสิแม่น
ตรงลงไปได้บ่
ตรงลงไปเลย
จุดจอดเรือชุมชนเข้มแข็งครับผมโอ
จอดศาลา โอ้จุดจอดเรือชุมชนเข้มแข็ง
้
บ้านนาแวง
โอ้
จอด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 
ย คุณน่ะ โอ้ยมันคือเห็นโขดหินเห็นหยังจังซี่เนาะ
อืมมีอันหินโผล่เนาะบ้านนาแวง โอ้งัวหากินหญ้าริมโขง พู้นบ้านนาแวงมีอันนั้นเด้อเด้ มีโขดหิน เอ้ยพู้นน่ะงามหลายครับ อืม บรรยากาศสวยงามหลายครับพี่น้อง งัวก็มาหากินหญ้าริมโขง หญ้าก็เขียวงาม เพิ่นเอางัวมาล่ามไว้ เป็นเกาะแก้ง เกาะแก้งโขดหินงามครับ หญ้าริมโขงก็งามงาม ชาวบ้านก็เอางัวลงมาล่ามไว้ หญ้างามงาม ตรงข้ามบ้านนาแวงก็จะมีหมู่บ้านอยู่ มีบ่มีหมู่บ้านทางเอ่อ สปป.ลาว
ลอยเป็นฟอร์มนี้
บ้านตรงข้ามนี่บ้านหยังครับ
ท่าหลวง
บ้านท่าหลวง ของสปป.ลาวเพิ่นขึ้นเมืองหยังน้อ
อืม
แต่ว่าบ้านท่าหลวงเนาะครับเนาะ
ท่าหลวง
ตรงข้ามกับบ้านนาแวง ตรงข้ามกับวัดตัวนี้วัดบ่ครับ
วัด
ครับ มันท่าหลวง แต่เมืองหยังแขวงหยังเดี๋ยวจะไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ถามหลวงพี่เพิ่นยังบ่ทันรู้ <laughs> พากันชุมนุมอยู่เนี่ยนะครับ
กันแล้วก็ผู้สมหมายพี่กาย
วัด วัด วัดบ้านนาแวง
ขึ้นมันก็สิท่วมขึ้นโขโขดหินก็สิท่วมเบิดเดะเนาะครับเนาะ เทิงๆโนนพู้นน่ะ
แม่น
ช่วงนี้มันหน้าแล้งคือว่ามันก็ลงมาเบิด
นี่เหือจอดนี่หน้าผมคือ
อืมขึ้นฮอดพี้บ่ครับพี่
โอ้ขึ้นฮอดพี้บ่
แม่น
ป๊าด
นี่เหือนี่รอดนี่
โอ้เกือบเป็นมันเคยล้นผีบ่หลวงพี่ บ่เคยขึ้นมาพี้จักเที่ยบ่สูงสุดก็ปิงๆตลิ่งนี่เนาะ
อืม
โอ้มันก็สูงเติบเด้อเที่ยสิขึ้นมาแต่พู้นเนาะ
อืมเนี่ย
ครับ
อ่าเขาก็ จัดแข่งเรือ
อืมโอ้
เออ เราบ่ได้มา
ที่ว่าแข่งเรือบ้านนาแวงแล้วก็แข่งอยู่นี่บ่ครับ
แม่นแม่น
เคยแต่ได้ยินว่าแข่งเรือนาแวงปีปีนี้ปีว่างหั้นจัดอยู่บ่ครับ
เออ จัดกูปีเดือนตุลา
ช่วงช่วงบ่แม่นสิเลาะๆกันกับอยู่เขมราฐนั่นบ่ครับ ที่ว่าแข่งเรือนาแวงนาแวงเขาก็อยู่นี่ติซั้นน่ะ
เขมราฐเขมราฐแล้วก็ต่อเอ้ยนาแวงแล้วก็ต่อเขมราฐ
โอ้นาแวงก่อนเนาะ
โอ้ เราบ่ได้มา
ก็แข่งอยู่นี่เลยบ่ครับ
แม่น
ของขายของหยังก็เต็มเบิดนำเดินนี่
เต็มหมดเลยแถวมา
โอ
โอ้ยังบ่เคย้มาจักปีก็ได้ยินแต่เขาว่าแข่งเรือนาแวงนาแวง
รอบ
โอ้ ปีหน้า ปีหน้า
โอ้คนก็ลงมาซอยนี่แหละติครับสุด
แม่นลงมา
โอ
มันมันสุดแค่หั้นบ่ครับหม้องไป
้
ไหลยาวเมื่อพุ่นเลย
ฮะรถก็ไปได้คนก็ไปได้บ่ครับ
ได้
เอาผมว่ามันสุดแค่รถหม้องรถปิกอัพ
บ่แล้วมอเตอร์ไซค์ขี่รถไปโลดก็ได้
โอ้
ไปก็วัดอีกวัดหนึงอยู่ใน
อ้าว มีอีกวัดหนึ่ง มีจักวัดครับอยู่ในบ้าน
ถามวัดทางหน้าโรงเรียนวัดหนึ่ง
แม่นไหล ผมเข้ามาก็เห็นวัดหนึ่งอยู่
เออวัดในก็ไปหนึ่งมันจะมีค่ายทหารเขาอยู่หั่น
โอ
เรือนาแวงก็แข่งอยู่นี่
้ ครับ
อ่าเส้นชัยมันอยู่นี้
แข่งมาแต่พู้น
อืม
จุดปล่อยมันอยู่ทางโรงเรียน
เออ
ทางโรงเรียนหม้องใด เราบ่ได้เข้ามาทาง
พู้นเราบ่ได้เข้าพู้น เราเข้านี้ อืม
ได้ยินแต่เขาว่าแข่งเรืออยู่นาแวงนาแวงโอ้โฮ
โอ้
บ่ดี
บ่ได้มาเนาะ
ขนาดอยู่บ่ไกลเดะอยู่เขมราฐยังบ่เคยมาแถวนี้จักเทื่อ แต่ว่ามาเลาะว่าโอ้คืองามแท้ผมว่า
ปีหน้าจั่งมา
อันอันนี้มันก็เลาะไปได้เรื่อยๆบ่ครับริมโขง
โอ้
เราก็ขี่ออกไปนี่ก็ยังเลาะๆเบิ่งไปเรื่อยๆ
มันมัน
สิไปสุดไส อ มันออกถนนได้บ่ครับ
ออกได้มันก็สิวนออกทางบ้าน
มันก็วนมาออกนี่คือเก่าบ่ครับ
แม่น
โอ้ ครับ
คิดแต่นาปรังเพิ่นเราก็ว่าเนาะ
มัน มันสิไปหันก็ไปอั่น
แม่น
หม้องเรือน นกแอ่นเขาเจ้า
เรือนหยังเกาะครับ
เขาเจ้าเฮ็ดเรือนนกแอ่นเรือนพ่อใหญ่หยังเขมราฐพ่อใหญ่อ้าง
เรือนนกแอ่น โอ
โอ้ที่อั่น
ร้านทอ้ง
นกนางแอ่นนั่นบ่ครับโอ้บ้านเพิ่นอยู่นี่บ่ครับ
แม่น เพิ่นมาเฮ็ด
เพิ่นมาเฮ็ด
เพิ่นมาซื้อ
โอ้ เจ้าเดียวกันกับเขมราฐ
แม่น
พ่อใหญ่อ้างก็เออคนนั้นเราเขมราฐ
แม่น
โอ้
ที่บ้านนกนางแอ่นอยู่ริมโขงเลานั่นนะ
แม่นแม่นเออ
เออเออนั่นแหละ
ที่ว่าไปสร้างเป็นจักล้านให้นางแอ่นนกนางแอ่นอยู่น่ะ
เออเออแม่นแม่นนั่นแหละ
โอ้
โอ้บ้านเลาอยู่นี่ติครับโอ้อันนี้เลามาสร้างไว้คือกัน
เออสร้างคือกัน
ผมว่ามันสร้างให้คนอยู่มาสร้างให้นกอยู่คือกัน
นายนกอะไรอยู่
โอ้ย
ได้ไปบ่ไกลประมาณห้าร้อยเมตรก็เห็นแล้วของเรา
โอ้โฮ ก็
คือว่าคนมีเงินเนาะ สร้างให้นกอยู่
เออ ก็สิได้แหล้วเพิ่นจั่งเฮ็ด
โอ้ยมันมันมาสร้างหลายปีแล้ว
ครับ
แม่นบ่ครับ
จนจนเราได้เก็บแล้วล่ะหั่งมันก็ได้
โอ้
สองสามปีแล้วเราเก็บ
โอ้
แต่อยู่เขมราฐน่ะเลาก็สร้างที่มันสร้างอยู่นี่ก่อนผมว่าเนาะ
อืม ไปเฮาเลาะเลาะไปตามนี่เบิ่งเนาะ
แม่นไปเบิ่งทางนกเฮียนนกนางแอ่นก่อน
ครับ
เออมันก็มีทางขึ้นทางคือกัน
เดี๋ยวไปเบิ่ง
ครับครับครับ ทางมันจะยาวไปตามโค้งเลยครับพุ่นไปฮอดโรงเรียน แต่ตอนมาเราบ่ได้เข้าทางโรงเรียนนะครับ ไปนี่จะเป็นวัดไปแล้วก็ออกไปก็เป็นโรงเรียน แต่ตอนนี้เราจะกลับกลับไปทางพุ่นบ้านนกนางแอ่นสิพาไปเบิ่งนกบ้านนกนางแอ่นครับ ตอน
ใช่ที่ผมบ่ได้ถ่าย
ตอนนี้เราจะไปทางบ้านนกนางแอ่นครับ พาเบิ่งบรรยากาศริมโขง บ้านนาแวงตำบลนาแวง หลวงพี่ว่าไปทางนี้ไปฮอดพุ่นล่ะโค้งออกไปทางนอกไป ทางหนทางที่เราเข้ามาได้ โค้งไปนี่ก็จะเป็นบ้านนกนางแอ่นเพิ่นว่า ว้าบรรยากาศแม่น้ำโขง บ้านนาแวงมีหินอันโผล่เนาะมีหาดหินสันดอนโผล่เนาะ
เอาเลยพี่น้อง
โอ้ผลงานหลายงามหลายงามหลาย
ว่ายน้ำไปนั่งเล่นอยู่ขอบหิน
อันนั้น เขียวๆอยู่กลางโขงนั่นคนน้อยๆเนาะตึกแหเนี่ยหั่น
ใส่
พุ่น
<laughs> ตาดี
นั่นเด้หั่นได้เห็นบ่เขียวๆหั่น
เออคืออยู่
ตึกแหเด้หั่น
อุ้ยอย่าว่าสวย เราคือสิข้ามไปได้
จอดให้เบิ่งแหน่นะ
จังว่าหาหม้องจอดอยู่
หาหม้องจอดเนี่ย
อิหยังนี่โอ้เตาถ่าน
นี่ๆหม้องที่มันแปลนๆแหน่จักหน่อยพุ่นน่ะ
เขาเจ้าเผาถ่านเด้อพี่น้องเอ้ย
พุ่นโอ้แม่นเพิ่นตึกแหแล้วบ่มีเรือจอดอยู่ห่างนี่
เอาละแม่นละเรือบ่มีเรือเราสิไปจั่งใด
เออนั่นล่ะ
เดี๋ยวๆๆหาหม้องจอดทางหน้านี่ล่ะ
มีอยู่บ่ โอ้พุ่นน่ะบรรยากาศ
เออนี่ศาลา
วิดทางปูนแล้วเด้โอ้นี่เด้ศาลาศาลา
โอ้นี่ ฮอดแล้วบ้านดงนางแอ่น
นี่เด้บ้านนกนางแอ่นโอ้ นี่เนาะนี่เนาะ บ้านนกนางแอ่นโอ้โอ้โอ้ รถก็โยก เออเนาะบ้านนกนางแอ่น
สิได้ยินเสียงหลายเพื่อที่ให้นกนางแอ่นมาอยู่แล้วก็เอาน้ำลายจั่งซี้บ่
แม่น
โอ้นั่นเด้เรือเลาก็จอดอยู่ข้างโขดหินนั่นเด้
พาเบิ่งอันพาเบิ่งอันนี้ก่อน พี่น้องเพิ่นก็ขี่เรือออกไปจอดเบิ่ง เฮ็ดหยังหั่นฮะ ตึกแหเด้หั่น โอ้เพิ่นตึกแห เดี๋ยวซูมเบิ่งก่อน เพิ่นตึกแห ขี่เรือไปจอดข้างโขดหิน เพิ่นก็ตึกแหนำตาดนำหยังข้างโขดหิน โอ้เนาะ บรรยากาศงามหลาย
เอาย่างไปสันหิน
เพิ่นหว่านแหเนาะ
อุ้ยซูมสุดเลยมันก็สิแตกแหน่จักหน่อยครับ
กำลังหาหม้องหว่านอยู่
แล้วสิย่างไปหาเรือแล้ว
สิย้ายหม้องบ่ ตอนหว่านเราถ่ายบ่ทันเนาะ
เราพยายามมาหาเรือแล้วแล้ว
เอ่อ มหาเรือสิย้ายหม้องบ่
น้ำสิบ่ลึกบ่เฮ้ยอยู่กลางถือว่ากลางเลยเด้อเนาะ
กลางแล้วเนาะ
กลางเลย
เออ
พูดลักอิหยังบัดอยู่ไกลๆทางพุ่นอยู่กลางพุ่น
ไส
โอ้นสั้นๆอยู่กลางๆพุ่น
โอ้เขตเขตเขตน้ำลึก
เขตแบ่งเครื่องระหว่างไทยกับลาวบ่
บ่ร่องเขตน้ำลึกสมัยสงครามตะกี้ฝรั่งเศสเพิ่นสร้างไว้ เพิ่นสิล่องเรือนั่นนะ
ที่เป็นเสานั่นนะ
เออเพิ่นล่องเรือเพิ่นก็มีเขตน้ำลึก พุ่นจนฮอดเขมราฐพุ่นนาแวงพุ่นแม่นเบิดแหละสุดแม่น้ำโขงนี่
แม่นอยู่เขมราฐก็
ที่มีเขตน้ำลึก
พาพี่น้องไปเบิ่งข้างบ้านนกนางแอ่นบัดนี้
อุ้ยบรรยากาศวิวงามหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งอันนี้ตอนนี้ บ้านนกนางแอ่นเสียงนกนางแอ่น จิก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 
ก็ขี่เรือออกมาล่ะ
โอ้เสียงนกเนาะ แม่นเสียงนกหรือเสียงเขาเปิดเนาะ
เงียบเมื่อเสียงมันเปิดล้อ
อืมเสียงเพิ่นเปิดล้อบ่ เสียงนกจิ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 ก
แต่ว่าตอนแรกสิ
แต่นกก็บินเข้าบินออกได้ล่ะ บ้านนกนางแอ่น
เปิดเสียงล้อนะครับผม
บ้านนาแวงเนาะเพิ่นก็เฮ็ดอยู่นี่หม้องหนึ่งอีกหม้องหนึ่งอยู่เขมราฐครับ เดี๋ยวมื้อใหม่สิพาไปเบิ่ง หม้องนี้เพิ่นเฮ็ดก่อนบ่ได้ยิน ทาง ชาวบ้านเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดก่อนแล้วเพิ่นได้เก็บแล้วว่าซั่น
ตอนแรกมันสิมาหลาย
ยังจิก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 นกก็บินเข้าบินออกอยู่แต่ก็บ่หลายปานใด แต่ช่วงเช้าเนาะ ช่วงเช้าจะมีออกช่วงยามยามมื้อแลงจะมีเข้าตอนนี้ ช่วงแลงจะหลาย เป็นทางริม ริมแม่น้ำโขง ล่ะเราออกมาจากพู้น ที่เราขี่รถมามาแต่ทางวัดล่ะ หลวงพี่เพิ่นว่า มาได้ว่าซั่นมาเบิ่งนกมาหันอิหยังก็ตึกอกตึกนกนางแอ่น หม้องตึกนกนางแอ่นจะมีทางออกไปว่าซั่น ก็สิแม่นทางนี่ล่ะวะ ออกไปแล้วโค้งไปทางถนนใหญ่ที่เราเข้ามาล่ะครับ อ่ะเดี๋ยวพาออกไปเบิ่งทางพี้ครับ มาพี่น้อง พากันออกไปทางนี้เบิ่ง ถามชาวบ้านถามหลวงพี่เพิ่นว่าออกมาได้เพิ่นว่า ทางซะนี่สิออกว่าไปมันสิไปสอดออกหม้องใดไปเบิ่งนำกันครับ โอ้ป่าสักเนาะ แถวนี้เพิ่นปลูกสักกัน เอ้านี่เด้ทางนี่นะมานี่นี่ๆๆสอดออกนี่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาหรือว่าหรือไปทางไหนก็ได้
อยู่บ่ ออก
เออ เอ้า ก็สิออกพุ่นเราก็เลี้ยวทางพี้มา
เอาไปหมองที่ผมถามยายถูกไหมเอาพี่ตัว
เอาพี้แต่เราสิออกทางพี้บ่แม่นบ่
ไปหายายก่อน
ไปหายาย
ไปอยู่ที่ไปหายายก่อน คือทางเขาเขาออกมานะ
สิเอ้า แม่นบ่ เออ แม่นเนาะ บ่จักเว้ยเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนมันสิสอดไส
ออกทางเขาออกมาหายาย
เออ โอ้ยบ้านนาแวงบรรยากาศบ้านนาแวง บรรยากาศบ้านตำบล ตำบลนาแวง
รถเรือ
ก็นึกสิแม่นทางกลางหมู่บ้านเนาะ อย่าบังติล่ะตูดมาเออ
ที่ไหน
โอ้สิสอดออกนี่เนาะ
เออที่เขาขึ้นมาจากที่โค้งแล้วเขาสิลงเรือข้างทางข้างเดินขึ้นขวา เออแล้วก็สิลัด มาถนนใหญ่แต่ว่าก่อนขึ้นภูเขาก็สิผ่านทุ่งนาคือเก่า ว่าบ่ทันเขียวปานใดเนาะเพราะว่าเป็นของประมาณ
อืม แล้วเขาก็หว่าน
ถ้าจำบ่ผิดเราเลี้ยวซ้ายนี่แหละ
เลี้ยวซ้ายบ่
นี่
โอ้โฮนี่เด้ๆๆ
อ่า
ทางเราเข้า
ไอ้ไอ้ไอ้เป็นแบบบรรยากาศตอน
ตอนหนึ่งหั้นเราเข้าทางนี้เนาะเราเรามานี่เนาะโผล่ขึ้นมานี่
หายายมันไอ้เป็นแบบตอนปลูกเขาเหลืองๆนี่นะ
อืมตอนนี้เราสิออกนี่โอ้เบิ่งบรรยากาศ
ที่งาม บรรยากาศมันสิ
โอ้ยครับ
เดี๋ยวยามเขาเหลืองๆเขาออกมาอีกเนาะเนาะ
งามหลายครับโอ้ทางพี้ทางพี้ทางพี้ก็มีเดี๋ยวพาพี่น้องไปทางพี้พุ่นครับบรรยากาศทางพี้แฮ่งงาม
มาอีกเนาะ
แต่จะย้อนแสงจักหน่อย
นี่ห้องน้ำ
นี่คลองน้ำ
นี่เห็นบ่
เออนี่เด้คลองน้ำ คลองส่งน้ำแบบภาคกลางเลย
แต่ว่ามันกั้นไว้คือหยัง
อันนั้นน่ะคืออัน
อ่างน้ำบ่
อันนี้
น้ำโขงหรอบ่
คลองส่งน้ำเพิ่นคูนดินขึ้นให้ได้ระดับแล้วก็
นี่นี่นี่มีหม่องย่างขึ้นไปเบิ่งพี่น้อง
เออ
โอ้ย้อนแสงจักหน่อยเด้อครับ
ย้อนแสงจักหน่อยแต่ว่า
โอ้ยทางนี้ก็ยัง
บรรยากาศงามหลาย
เขียวอยู่เขาเขียวนี่คือสิงาม นี่เขาย่างขึ้นไปเบิ่งครับพี่น้องครับโอ้มันมีหม่อง ถ้าเป็นหม่องท่องเที่ยวบ่
เออมันเป็น
เป็นอิหยังเป็นภูมิปัญญา
คูส่งน้ำเออนี่เด้ๆคลองน้ำคลองน้ำ
นี่
เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันคลองส่งน้ำ
ย่างไปเบิ่งนำกันครับผม
โอ้นี่คลองส่งน้ำเพิ่นจะส่งลอดนี่เนาะ ลอดไอ้ ถนนก็จะมีท่อสองท่อเพิ่นเอาอันนี้ส่งท่อผ่านเลยนี่ ท่อ พี วี ซี เพิ่นสิเชื่อมกับอันคลอง ยกระดับเทิงๆพู้น โอ้บักม่วง งามครับ พู้นเป็นดอกครับ เป็นดอกนะต้นนี้ โอ้ โอ้เถียง เพิ่นติดโซลาร์เซลล์ไว้เลย อืมต้นนี้น้อยๆครับกำลังดอก เดี๋ยวพาขึ้นมาเบิ่งก่อน เป็นคลองส่งน้ำ คลองยกระดับส่งน้ำ โอ้นี่เด้ เพิ่นก็สิส่งมาแต่พูนพุ่นล่ะพุ่น สถานีสูบเพิ่นอยู่พูนพุ่น ไกลๆพุ่นสถานีสูบเพิ่น เพิ่นก็ยกระดับให้เสมอกันมันก็ไหลมาเรื่อย มานี่ล่ะครับ เจ้านี่ก็มีท่อนี่ สิต่อลงไปนี่เห็นบ่เพิ่นเอากระสอบปิดไว้นี่ คันสิเอาน้ำเพิ่นก็ยกกระสอบออก สูบสูบสูบเพิ่นมีช่วงเวลาสูบให้ สูบยามใดสิเอายามใดเพิ่นสิประกาศ แต่พวกเขาก็ฮู้เวลากันล่ะครับพี่น้อง นี่เห็นบ่หม้องนี้เพิ่นจะมี หม้องปล่อยน้ำลงนาเพิ่น คือหม้องกระสอบกระสอบเพิ่นใส่ทรายอุดดินไว้นะ อุดท่อไว้ไหม คันน้ำมาได้ระดับเพิ่นก็สิเปิดนี่ มันก็สิลงทุ่งนาเพิ่นพุ่นละ โอ้ยงามหลาย บรรยากาศงามหลายครับ บรรยากาศทุ่งนาปลัง ตำบล นาแวง อำเภอเขมราฐ คลองสูบน้ำจะยาวไปพุ่นเนาะ ไป หม่องแยกอยู่หั่นจะมีแยก แยกยกระดับขึ้นไปส่งต่อไปเรื่อย มาดหม่องนี้เป็นสวนอิหยังเพิ่น ปลูกตะไคร้ ปลูกผักปลูกหยังในน้ำก็มีผักหยังหมูผักพาย คือเอิ้นผักพายหรือผักหยังนี่ ต้นบักนาวก็เขียวงามครับ อ่าเพิ่นปลูกไว้หิมนี่เลยหิม อันแนวส่งน้ำนี่ล่ะ จะเป็นหนองสาน้อยๆก็บ่น้อยละกว้างเติบอยู่ เป็นหนองสาหรือทุ่งนาบ่แม่นหนองสาทุ่งนานี่ล่ะ แต่เพิ่นปลูกผักกันจอง กำลังดอกตัวน่ะ เพิ่นปลูกผักกันจองไว้พุ่นกว้างเติบ มันบ่เลิกนะก็สิว่าหนองสามันก็บ่เลิกนะสิแม่นทุ่งนาล่ะเพิ่นเอาปล่อยน้ำลงใส่เพิ่นก็เลยปลูกผักกันจองอ้อมๆเพิ่นก็ปลูกต้นไม้ใส่ หมากม่วงหมากนาว เพิ่นปลูกใส่แล้วก็มีหมากพิลาบ่ ทุ่งนากว้างยาวใหญ่หลาย เห็นตั้งแต่แถวภาคกลางเนาะ แถวอีสานใต้เฮา อำเภอเขมราฐ ก็มีนะครับพี่น้อง เพิ่นสูบน้ำมาเฮ็ดนาปัง โครงการสูบแม่น้ำโขงขึ้นมาทำนาปรังบ้านนาแวง ตำบลนาแวงอำเภอเขมราฐ หม่องนี้เพิ่นก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วครับ แต่คลิปที่ผ่านมา จะเป็นบ้าน นั่นก็บ้านนาเมืองบ้านทรายทองครับเพิ่นก็กำลังเฮ็ดกัน กำลังเริ่มกันก็สิเริ่มหลายปีเลยเฮาก็บ่ได้ไปเบิ่งจักเทื่อ ขี่รถผ่านมาเห็นก็เลยแวะเบิ่งแล้วก็เลยมาแวะเบิ่งตัวนี้นำ อื้อหม้องนั้นก็มีบ่าวบ่ มีว่าวว่าซั่น ว่าวไล่นกบ่ คือเอาว่าวไล่นกคือบ่เอาหุ่นไล่กา ปล่อยว่าวอยู่กลางทุ่งนาไว้ สวัสดีครับมาเบิ่งนาเจ้าของบ่
มานั่งเล่นซื่อๆครับบรรยากาศมันดี
เออบรรยากาศดี
บรรยากาศมันได้มานั่งเซาเมื่อย
บ่ ว่าแต่เฮ็ดนาบ่แม่นบ่
บ่แม่นครับ
อ้าวบ่แม่นนาเจ้า
อยากมีจักแปลงอยู่แบบนี้ครับ เบิ่งแหน่นาเพิ่นให้เพิ่นย้องเบิ่งแหน่พู้นน่ะนา
อ้าวว่าว่าแต่
บ่
นาเจ้าบ่แม่นบ่
เห็นมันงามครับร้อนแดดมานั่งเซาห่ม
โอ
บรร้ยากาศมันได้ครับผม
มาเบิ่งบรรยากาศคือกัน
แม่นครับ
ไปพาพี่พาน้องเบิ่งพุ่นน่ะ
งามงามครับพี่น้องเบิ่งแหน่
งามอีหลีแหละ
แต่ว่าเพิ่นบ่ทัน
ขี่รถไกลมาก็โอ้ยน่าสนใจ
เพิ่นฮ้องกะหว่านครับมันเลยบ่ทันงาม
ก็เลยแวะเบิ่งครับ
จักหน่อยนี่แฮ่งคัก
เนาะข้าวเขียวอีกจักหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
เดี๋ยวช่วงข้าวเหลืองสิพอเกี่ยวสิพามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ช่วงนั้นคือสิงามเนาะ ออกรวงสีทองพูนกว้างยาวไปพู้น ข้าวนี่สิแม่นข้าวเตี้ยเนาะพันธุ์เตี้ยเนาะข้าวนาปรังนี่เนาะ
แม่นครับ
อืมเดี๋ยว คันเพิ่นสูงใหญ่ก็ออกรวงแหน่สิพามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ